กราบสวัสดีพี่น้องวันเสาร์ตลาดนัดบ้านเปือยครับ มื้อนี้เสาร์ที่15มันว่ามื้อเลขออกเนาะ บ้านเปื่อยตลาดนัดบ้านเปื่อยฝนตกค่ำครับ เอาน้องนุ่งกับมาเนี่ยน่ะ ขายป่นขายแจ่วเด้อไอ้นี่เฮ็ดแนวกินแซ่บ บรรยากาศตลาดนัดบ้านเปื่อย พี่วิทย์แก้ไปพี่
สิเหลือ
มักตอนนี้นะมักตอนว่ามันสิมาสิเหลียเนี่ยล่ะ นี่ครับตลาดนัดบรรยากาศในอาคารตลาดนัดบ้านเปื่อยหลังจากที่ฝนตกค่ำไป ค้าแม่ค้าลูกค้าก็คึกคักหลั่งไหลเข้ามาในหลบฝนเนาะ ค้าแม่ค้าก็ พอได้ค้าได้ขายกันอยู่ แต่ว่าโซนเพิ่นอยู่ทางนอกเนี่ยเพิ่นก็สิ บ่ทันได้ขายเพราะว่าเก็บสิ่งเก็บของเข้ามาเนาะ ค้าก็เริ่มมาหลายแล้ว เอาพอไซบ่ได้ถ้าตวงแท้ เป็นบุญที่พ่อ <laughs> ว่านสิเป็นบุญไหมเนาะ
ว่าก็ต้มขายเนาะ
โอ้พอแล้วจะไปห่อข้าวต้มขายครับ
ไข่ปลาด้วยนะไข่ปลาไม่ดี
สินค้าหลากหลายอยู่ ไก่บ้านกบปลาอีลอก เห็ดขม หน่อไม้ <coughs> สายบัว เห็ดฟาง นี่แม่น้องอาร์ตเพิ่งก็ไปได้ แต่เนาะของแซ่บมาเนาะหอยเล็บมานี่เนาะเอิ้นนี่เนาะ นี่ครับเอาจับขึ้นไว้ใหญ่ด้วยเถอะ มื้อนี้เพิ่นสิได้คั่วปลา ส่วนอยู่นะครับเพราะว่าพ่อน้องอาร์ต มือพอได้ดีนะครับ โอ้หน่วยใหญ่ไปมื้อแลงสิไปผัดเนาะ
ผัด
มื้อแลงสิไปผัดเนาะหน่วยใหญ่เติบอยู่นี่ ซื้อมาโลจักบาทเท่าหรือเพิ่นขายเป็นถุง
ถุงละ3ถุง50ได้ให้ยายผิดไปถุงนึง
โอ้ พ่อน้องอาร์ตบ่ได้ย่างนะครับเพราะว่า มื้อนี้ฝนมันตก
บ่หลายกินข้าวไปทำ
ตกไกลๆก็ นี่นะครับประมาณนี้แหละตลาดนัดบ้านเปื่อยตลาดแลงเด้อ พี่น้องมาเบิ่งเรียกเบิ่งได้สินค้าก็หลากหลาย ตลาดแลงตลาด คุณทีมงานพี่แสงเนาะเพิ่นจัดเนาะตลาดไทยบ้าน บรรยากาศบ้านๆ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่นะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นร้านตนาในร้านแม่ต้วนแล้วก็ตรงข้ามกันก็เป็นร้านพ่อน้องอาร์ตนั่นก็ร้านพี่สาวแม่น้องอาร์ตเนาะ ทางนั้นก็เป็นร้านแม่ลักขายข้าวโพด ร้านแม่ขายเห็ดฟาง
ป้าเราก็ไปผัดหอย
แม่น้องอาร์ตเพิ่นก็ได้หอย จี้เห็นมาเพิ่นเอิ้นแต่เพิ่นได้เท่า โอ้พอเราเอามาแถมนี่เนาะครับ พอเราเด้อนี่ไปอุดหนุนได้อยู่หัวมุมเนาะ บรรยากาศร้านพ่อน้องอาร์ตลูกค้าแม่นินเพิ่นก็มารับไปขายนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้แหละ โอ้ยใหญ่สุดแล้วแม่
ใหญ่หรอมันใหญ่บ่ทัน
<laughs> ขายอยู่สินค้านะครับเอาจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะYouTube พ่อน้องอาร์ต Channel TikTok พ่อน้องอาร์ต Channel แล้วก็ Facebook เนี่ย พ่อน้องอาร์ตพาหาเงินเนาะ นี่เด้อนี่ตัวน้องอาร์ตอันผู้เว้าอยู่นี่เป็นพ่อน้องอาร์ตนะครับ ผู้ลางคนว่าซื้อ ผู้เว้าซื้ออาร์ตบ่แม่นนะครับนี่ซื้ออาร์ตเนี่ย น้องอาร์ตน้องอาร์ตตัวจริงเสียงจริง นะครับ ตัวจริงเสียงจริงนี่แม่น้องอาร์ตนะครับ นี่เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้การติดตามรับชม ช่องพ่อน้องอาร์ตเนาะขอบคุณหลายๆครับผมจังพ้อกันครับ